มันต้อง rank เท่าไหร่วะ ขอดูไอ้นี่ดิ Overview ต้อง turn สิบหกให้ชนะ โอ้โห ใครมันจะไปชนะได้วะเนี่ยฮะ โคตรยาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรามี trebuchet เยอะๆอย่างนี้เราอาจจะลุ้นมีลุ้นชนะก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม เอ้า บวกชนะนี่ ผมกลับมา Reinforce ก่อน หืม เสียดายจัง นี่ถ้าเกิดว่าผม หนึ่ง สอง เออ ถ้าเกิดว่าเราสามารถเดิน หนึ่ง สอง สาม มาสู้ได้ก่อนเนี่ย ผมจะเอาตัวนี้พุ่งข้างหลังได้ด้วยนะ เสียดายที่มันไม่ได้ เรากลับมา Reinforce แล้วกัน โอเคครับ นี่ สวนชนะ นี่มันต้องอย่างนี้ เออ ขับไล่มันไป แล้วก็ธนูตัวนี้ก็เดี๋ยวต้องเตรียมเข้าไปรอ คิดว่าน่าจะค่อยๆเข้าได้แล้วล่ะ เพราะว่าไม่น่าจะต้องมีอะไรกลัว ไม่น่าจะต้องมีอะไรต้องกลัว เออ ไม่น่าจะมี เออ ไม่ อะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวก่อน ตัวนี้ ผมวิ่งมาไกลสุด มันยิงผมมันก็ลดแค่หนึ่ง มันก็ไม่ได้เยอะมากอะนะ ผมจัดเลย จัดต่อมาเรื่อยๆ ธนูด้านบนตัวนี้มันยังวิ่งไม่ถึงผมเลย ดังนั้นผมจะเอาตัวนี้ไปรอ แถวแถวมัน ตรงนู้น ตรงนี้ รอยิงเลยนะครับ นักดาบยืนให้พร้อม รอสวนอย่างเดียว เทรบูเช่วิ่งตามมาเลย มา เออ แล้วก็ ผมอยากสร้างธนูเพิ่มนะ แต่ไม่มีตังค์ใช่ไหม เอาหมาก่อนไหม ให้หมามันวิ่งวิ่งได้อะมันน่าจะโหดนะ อย่างน้อยก็แบบเป้าหมายเดียวกันให้มัน critical อะแต่ตอนนี้มันยัง ยังมีแค่ตัวเดียวอยู่ไง เอามาอีกมา สายหมาไว้คุณผู้ชม <laughs> เอาอ่ะรอไว้ก่อนแล้วกัน ดูเชิงก่อน ไม่ได้เอสไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่คิดมากครับ พังเลยเว้ย ดอกเดียวพัง แต่ว่ามันก็ยึดไม่ได้นะ อย่างนี้ได้เปรียบเรานะครับ เพราะว่าตอนแรกผมกะจะเอา Green Finger วิ่งไปฟื้นเลือดข้างหลัง กลายเป็นว่าถ้าเกิดอยู่อย่างนี้ ผมสามารถยึดแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ซ่อมตรงนี้ต่อได้เลยอ่ะ ก็จะสะดวกผมมาก ตรงนี้มันมาตรงนี้แล้วอ่ะ อืม ดาบเต็มเลยแล้วก็เทบูเช่ โอ้ โอ้ มันมาอย่างนี้ผมก็เข้าไม่ได้แล้วเดดูดิ แต่ตรงนี้ผมก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่คุ้ม เออ ผมปล่อยมันทะลุเข้ามาก่อนดีไหม แล้วเราค่อยคิด เผื่อแบบจัดการเซชได้เลยไง มันอาจจะดีก็ได้ไง ผมจะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห เกือบแล้วเนี่ย เอางี้ ตรงนี้มันต้องยึดให้ได้ เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรหรอก เอา Green Finger ยึดก่อนก็ได้ เพราะว่ามันก็ไม่ถือว่าเลือดมันลดเยอะอะมันก็แปดเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ฟื้นทุก turn อยู่แล้ว Commander เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการเอาทหารไปทำอย่างอื่น ไม่งั้นจะเอามายึดอยู่หรอก ตอนนี้ต้องการเอา pikeman สู้ไอ้นี่ หรือว่าธนูสู้ดีวะ ธนูยืนตรงนี้ไม่โดนใช่ไหม แต่ถ้าเดินขึ้นไปโดนเลย ธนูต้องหลบอยู่แล้ว เออว่ะเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบไหนดีกว่ากัน เอาเป็นว่าเราหลบระยะก่อนดีกว่า ถอยออกมา อันนี้วิ่งไปข้างหลัง หมามันวิ่งขึ้นไอ้นี้ได้ไหมอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยวิ่งได้ห้าเลยเหรอ เออใช่ เออว่า ไปไป เอาตัวนี้วิ่งนำมาก่อน แล้วก็เอาตัวนี้วิ่งขึ้นมาโหลดบนรถได้นี่ สุดยอดครับ ตัวนี้เดี๋ยวรอ ตัวนี้วิ่งได้หก ตัวนี้ต้องหลบอยู่แล้วเพราะว่ามันถึงระยะใช่ไหม น่ารำคาญเนาะ เดี๋ยวขึ้นภูเขาไว้ดีกว่าครับ เอาหมาเดินมาหน่อยนึง ขึ้นภูเขาไว้ ตัวนี้เดี๋ยว ก็ยืนแถวๆนี้แหละมั้ง รอดูว่าศัตรูมันจะมายังไง เนาะ รอตรงนั้นก่อน เอ้ย จริงๆเดินตรงนี้ได้ โอเค แล้วก็ธนูลงมาหลบนิดนึง แล้วก็ตีอันนี้แล้วกัน โหย คิดหนักเหมือนกันว่าจะทำยังไงดีนะครับ ตัวนี้ยึดได้ไหม หกสิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คือมัน ถ้ามันอีกนิดนึงอะนะ จะสบายมาก สมมติถ้าเราเดินมาหลบตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว turn หน้าค่อยเข้าไป มันจะเร็วกว่า มันจะง่ายกว่า ถ้าไม่งั้นเข้าไปเลยเดี๋ยวโดนเซชตีกลับลงตรงนี้ แล้วก็รอตรงนี้ เทรบูเช่ยืนรอตรงนี้ นี่เลย ผมว่าน่าจะโอเคครับ ตรงนี้น่าจะโอนะ เผื่อแบบศัตรูมันวิ่งลงมาอะไรเงี้ย เราจะได้แบบยิงถึงนะ แล้วก็อีกคันหนึ่งมาตรงนี้ เทรบูเช่เราเยอะมากนะครับ ศัตรู ศัตรูจะสู้กับเราจริงหรือ เอาทหารม้ามาอีกตัวหนึ่งแล้วกันครับ เพราะว่ารู้สึกว่าต้องการให้ตัววิ่งเร็วๆมาถึงตรงสนามเราให้เร็วที่สุด ไม่งั้นมันเดินขึ้นเดินลงมันช้า มันไม่ทัน โอ้โห มาเยอะแยะเลยว่ะ มาแล้ว คันนี้แหละ คันนี้ต้องเสร็จผมแล้วล่ะ ฮะ บังอาจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตายได้เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้า ผมเอาพวกนี้เก็บไอ้พวกนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เออ โอเค คุณผู้ชม แทนที่เราจะยึดเมืองตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยนแล้ว เราตีตัวนี้แทน แต่ว่าเดี๋ยวเราดูเป้าหมายอื่นด้วย ถ้าสมมุติเรายืนตรงนี้แล้วเรายิงไอ้นี่ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ แล้วตัวนี้ก็วิ่งมานี่แล้วก็ยิงไอ้นี่ได้อยู่ อืม ได้อยู่ได้อยู่ เชิญ น่าจะดีกว่านะ ใจจริงอยากเอาทหารม้าเข้าเมืองเลยแหละแต่ว่า ไอตัว trebuchet นี่น่ากลัวเอาเรายิงถึงนี่ เอาเปลี่ยนแผนนิดนึงยิงก่อน มันเข้ามาในระยะเราเราก็ยิงเนี่ย เออ แล้วคันนี้ก็ยิงไอ้นี่ได้เออว่าเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าเอากะผิดไปหน่อยนึงไม่เป็นไร ก็ยังแรงอยู่ดี นี่ไงเกือบหมดเลยแล้วก็ Green Finger วิ่งมาครับ วิ่งมาตรงนี้ไหมฟื้นเลือดซะหน่อยวึงวึง ข้างบนยังไม่หมด ทหาร spearman น่ากลัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะแป๊บนึงโทษ ตัวนี้วิ่งลงมานี่ยิงไอ้นี่ อืม ทหารม้าต้องทำอะไรไหมต้องกันไอ้นี่ไหม ที่แน่ๆคือต้องกันนักดาบแน่ๆนักดาบชนะธนูไง แล้วหมาแพ้ดาบไหมหมาชนะดาบว่ะ หมาชนะดาบ งั้นเราเอาหมามากั้นเดี๋ยวก่อนนะในนี้มีหมาอยู่ตัวหนึ่งเออนี่ไง โอ้โหเข้าไปเยอะเกินเอางี้ดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็น ค่อยๆไป ตัวนี้วิ่งขึ้นมานี่ ทหารม้า อืม เซชมันวิ่งตามมาด้วยนะคุณผู้ชมเห็นปะข้างบนน่ะ เอาหมามากั้นไว้ตัวหนึ่งเอามาแล้วก็ตัวนี้วิ่งมานี่ เตรียมเลย กองทัพหมาเราพร้อมนะเว้ยบอกไว้ก่อน บอกเอาไว้ก่อนนะครับ มีเงินหกร้อยกว่าแหมผมอยากจะได้เทรบูเช่อีกจังเลย แต่คงไม่เหมาะมั้งคงต้องเป็นพวกแบบ ธนูเหรอ ทหารม้าเหรอทหารม้าแล้วกันอีกตัวหนึ่งเออ แล้วก็ตัวนี้ ยึดเลยไหมผมว่ายึดได้เลยครับ หนึ่ง หนึ่งสองสามโอ้ เอางี้แล้วกันเอางี้ยึดก่อน ทหารม้ายังไม่ต้องออกโรง แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ ไอตัวนี้จะต้องวิ่งมา capture ต่อแน่ๆเฮ้ย Green Finger ควรจะถอยไปไกลๆไม่งั้นเซชกัดแน่ๆเซชจะฆ่าเจ้าแน่ ครับ มันน่าจะต้องวิ่งเข้ามายึดตรงนี้คิดว่านะดังนั้นถ้าสมมติมาตรงนี้ปุ๊บ ผมต้องเอาตัวนี้มายึดตรงนี้ให้ได้ดังนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้โหมัน มันขาดไปหน่อยหนึ่งสองสามสี่ มันวิ่งเข้าป่าเดี๋ยวนะเกือกม้ามันวิ่งเข้าป่ามันนับเท่าไหร่นับสาม โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไม่ถึง มันโอ้ไม่ถึงอ่ะเอาตรงนี้แล้วกันไม่เป็นไร หมดละ เสียใจอ่ะ ดูนี้มาตีน้องหมาเราอีกนะเนี่ย โอ้ย แต่ว่าโอ้โหก็เอาคืนได้เยอะอยู่นะ คือผมต้องเก็บไว้อะ ต้องกันไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันมายิงธนูเรา อ๋อมันไม่มายึดด้วยเหรอ สุดยอดเลย อย่างนี้เราวิ่งเข้ามาตีก่อนได้เปรียบ นะเนี่ย โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอมีโอกาสถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ งั้นตีไอ้นี่ก่อนได้เปรียบ ยังไม่ต้องรีบยึดเมืองหรอก ทำลายให้หมดก่อน ให้มันสู้มาผมไม่ค่อยได้แค่นั้นแหละถือว่าดี Green Finger ก็มาแล้วไง แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคตรงนี้อืมเดี๋ยวก่อน โอ้สู้ไม่ได้เหรออ่ะยึดเมืองเลย ถ้าได้ป้อมตรงนี้นะคุณผู้ชมเราสร้างเทบูเช่ตรงนี้ได้เนี่ย น่าจะสนุก เหลือนิดนึงโอเคอยู่ เออ ตัวนี้มันก็น่าจะโต้เราคืนนิดหน่อย อืมฮึ แต่คิดว่าไม่น่าจะเก่งหรอกครับน่าจะทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก คิดว่านะ ทหารม้าตัวที่สอง ทหารม้าตัวที่สามวิ่งขึ้นข้างบนบ้างแล้วกันไปทางนู้นบ้าง แล้วก็เดี๋ยวรอเทบูเช่เป็น รอบถัดไปเลยแล้วกัน มันมีโอกาสวิ่งเข้ามาได้งั้นเดี๋ยวผมถอยตรงนี้ก่อนแล้วกันครับอันตรายครับ คือไอตัวหลักมันตายไปแล้วแล้วก็ ปล่อยมันนะ ตัวใหญ่คือตัวเทบูเช่มันอะ มันไปแล้วเราก็ถอยสิครับเราจะอยู่ทำไมครับตรงนี้อยู่ได้ครับ เพราะว่ามันอยู่บนเขาเนาะเดี๋ยวเอาหมาหลบ เอาแวกอนหลบ เอาหมาหลบ ตรงไหนก็ได้ หมาตรงนั้นน่าจะพ้นอยู่นะ โอเคอยู่ อันนั้นล่อให้มันมาตีเราข้างบนนั่นแหละอุ้ยตรงนี้โดนเหรอ งั้นต้องหลบ โอเคครับตรงนี้รอด เดี๋ยวรู้เรื่องเลย รู้เรื่องแน่ๆบังอาจ อือหือ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหนึ่งหนึ่งสองสามแล้วไม่ถึง งั้นตรงนี้วิ่งตรงนี้ได้ อุ้ย อุ้ย เอาเว้ยมันยิงมันยิงทะลุมาได้นี่หว่า ไม่เป็นไร ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อือหือ ทำไงกับชีวิตตรงนี้เดีย เขาจะมาตีผมไหม spearman เขาคงไม่มาตีหรอกมั้งแต่ก็อันตรายอะเก็บ trebuchet ไว้ก่อนดีกว่า อันตรายอันตรายอันตราย อือหือรอตรงนี้แหละมา เราชอบปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ นั่นไงมันยิงจริงด้วยเฮ้ย มาจากไหนวะเฮ้ยเลือดเต็มอ๋ออ๋อใช่ใช่ข้างบนไง ลืมไปไม่มีอะไร มาแล้วครับ นี่นี่โอ้โหลดไปเยอะนะเว้ย ไม่คิดว่าจะลดเยอะไง ไม่ธรรมดาเลย ตีหมาอีกแล้ว ทำร้ายสัตว์นะครับ เอาคืนแน่ๆบอกเลย ไม่ต้องห่วง มาแล้ว โอ้กัดคนบนภูเขาด้วย น่าจะกัดไม่เยอะหรอกเพราะว่ามัน defense สูง เฮ้ย เฮ้ยสูงเหรอ อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน defense ตั้งเยอะทำไมลดตั้งเยอะอะ เออ เรา capture ตรงนี้ได้ cap ก่อนดีกว่าไหม cap ก่อน เฮ้ยเดี๋ยว บึ้มนี่ได้ บึ้มนี่ได้ บึ้มตรงนี้ได้ บึ้มตรงนี้ไม่ไม่ตาย ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ โอเค งั้นอันนี้บึ้มนี่ก่อน จัดไปทีละส่วนนะครับ เอาให้ชัวร์ เอาให้ตาย เรียบร้อย ต่อไป ตัวนี้ ผมว่าน่าจะยึดเมืองนี้ได้เลยเนาะ เราไม่สนนะว่าทหารม้าเราจะยังไงละ ขอแค่ยึดเมืองนี้ให้ได้ก่อน มี trebuchet อีกคันหนึ่งนะ เราเอาตัวนี้มาวิ่งนี่แล้วก็ยึดนี่ ได้เมืองแล้ว แล้วเดี๋ยวสองตัวนี้อาจจะพยายามตีเอาเมืองคืนนะ จริงป่ะไม่รู้ แล้วก็ตัวนี้ เราก็ต้องวิ่งมานี่แล้ว capture ข้างหลัง ต้องมีการย้อนมาบ้าง
This place will do nicely.
อืม ผมว่าสวยอยู่นะ แล้วก็เอาตัวนี้วิ่งมานี่แล้ว reinforce ซะนะครับ เรียบร้อย ผมว่าน่าจะช่วยได้อยู่นะครับ แล้วก็วิ่งมานี่ หมามาเต็มเลยว่ะ อันนี้ยิงใครได้บ้างเนี่ยร้อยร้อยยี่สิบอืม หมากับดาบ หมาชนะดาบอยู่แล้วแต่หมาแพ้หมาด้วยกันเอง หมาแพ้หมาด้วยกันเอง อ่า งั้นต้องตีหมาเหรอโอ้ยนี่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ คุณ โอ้ยนี่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเลย ถ้าอย่างเงี้ย นักธนูได้เปรียบ critical ไง ไม่ยืน เอ้ยไม่ไม่เดิน ยิงตอนไม่เดิน ถ้าแบบนี้ตัวนี้ยิงเลือดเต็มได้ ตัวนี้ยิงไอ้นี่ได้ ถ้ายิงนี่แค่แปดสิบเออยิงไอ้นี่ดิ อือหือ แล้วก็ยิงเข้าไปข้างหลังเลย ทุ่มเข้าไป เอาให้สะพานพังไปเลย โอ้โห เกลี้ยง บอกเลยว่าเกลี้ยง เกลี้ยงเกลา ผมจะเอาหมามายืนดีไหม อืม critical ถ้าเป้าหมายอยู่ใกล้หมาเรา ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาหมานี้ขึ้นนี่ เอาหมาเรามาตรงนี้ แล้วก็เอาหมาอีกตัวหนึ่งขึ้นนี่ ถ้ามันวิ่งเข้ามาตีตัวไหนก็ได้เราตี critical หมด เพราะว่าศัตรูที่เป็นเป้าหมายทุกตัวเนี่ย ยืนอยู่ติดหมาเราหมดเลย ผมว่าน่าจะโอเคเลยนะ ส่วนนักธนูไอ้ส่วนนักดาบตรงนี้เดี๋ยวรอก่อน turn หน้าเราจะสร้าง trebuchet ได้แล้วล่ะ โคตรดีเลย wagon นี่ไม่ได้ใช้เลยว่ะ เอาไปขนใครมาเดี๋ยวธนูไหม ธนูสักตัวแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรา income ต่อ turn เท่าไหร่ดูก่อน Overview income ต่อ turn แปดร้อย งั้นแปลว่า turn หนึ่งก็สร้าง trebuchet ได้แล้วแหละจริงๆ ก็เอา shooter มาตัวหนึ่ง มันวิ่งได้สามช่องหนึ่งสองสาม รอตรงนี้ โอเค น่าจะครบถ้วนดี reinforce ซะหน่อย โอเคครับ เรียบร้อย โอ้โห ได้กี่ดาวเนี่ย <laughs> มาแล้ว มาตีผู้นำเว้ย ไม่เข็ดใช่ไหม แต่ก็ลดเยอะนะ ทหารมานะครับ ไม่เป็นไร ตรงนี้เรามีป้อมแล้ว โอ้มันเอาอะมันลุม อ๋อ มันนิดเดียวเองโธ่ อันนี้ผมไม่กลัวเลยนะ ถึงแม้ว่าเราจะขี่กวางนะครับ แต่ว่า pikeman ก็ไม่ได้ถือว่าชนะนะ โอเค นี่มันยึดเมืองจริงด้วย แต่ไม่น่าจะชนะนะ เฮ้ยพังเหรอ คุณ นี่เดี๋ยวดูเอาคืนนะครับ ถ้าไอ้ตัวนี้รอดนะ รอดปะ ไม่รอด บ้านา บ้าไปแล้ว บ้านา ไม่เอาสิ นี่ critical เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบสองนี่นะ แต่ว่าถ้ามันมีโอกาสเสี่ยงโดนยิงคืนผมไม่เอา ผมเอาตัวนี้ยิงดีกว่า เอาให้ชัวร์ครับ เอาแบบให้มันสวนไม่ได้ น่าจะดีที่สุดสำหรับเรา ส่วนตัวนี้มันกำลังจะวิ่งเข้ามาถึงตรงนี้ ดังนั้นผมก็เอาตัวนี้มายืนดักนี่เลย ถ้ามันวิ่งเข้ามาแอะเดียวเนี่ยโดนผมแน่ๆ หมาจัดการไอ้นี่ได้ปะ trebuchet ได้ข่าวว่าแพ้ทุกอย่างปะ แพ้ม้าแพ้ giant แพ้ trebuchet ด้วยกันเอง อ๋อ โอเคครับ ม้าก็อยู่ตรงนี้แล้ว เอาหมาขึ้นมาหลบนี่แล้วกัน โอเค แล้วก็ตัวนี้วิ่งมารอ รอสวนนะครับ ฟื้นไปเรื่อยๆ จ่ายสิบบาทสิบบาท <laughs> ตัวนี้วิ่งมานี่ขึ้นรถ มาเลยยาวๆ ผมว่า drop เลยก็ได้มั้ง จะได้โหดๆอ่ะตัวนี้แข็งแกร่งแล้ว ตัวนี้ยึดไอ้นี่ได้อีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ก็ไม่ตายใช่ไหม ตัวนี้หกสิบห้าสิบเอ็ด โอ้ โอ้ จัดสิครับ จัดการ trebuchet ตรงนี้เลยไม่ต้องไปรอยฝั่งนู้นของเราเออ เออดีมาก ทหารมาแล้วโคตรเก่งอะ่ะ แต่เซชมันจะมาจัดการวะวะ ก็ต้องยอมอ่ะนะครับ ตัวนี้ยิงไอ้นี่ได้ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เก้าสิบเลยเหรอ แล้วเดี๋ยวเรายึด barrack อีกรอบหนึ่ง ตัวไหนตี pikeman ได้บ้าง pike เจอ pike ด้วยกันเอง อันนี้เจออันนี้ได้อยู่ แล้วก็ตัวนี้วิ่งมาเดี๋ยวอาจจะค่อยตั้งเป้าหมายใหม่ แต่ว่าจัดการนี่ก่อน ยังไม่ต้องใช้ Wild Growth นะ ผมคิดว่า น่าจะชนะแล้วล่ะ คือถ้าเรายึดเมืองเขาได้เรื่อยๆแบบนี้ เขาจะเสียเงินต่อ turn ไปเยอะมาก ในขณะเดียวกันเรามีเมืองมากขึ้นเราได้เงินต่อ turn มากขึ้นน่ะ มันทำให้เราได้เปรียบ อ่ะแล้วทำไมผมไม่ยึดวะ อ๋อผมจะตีนี่ก่อน ไม่ให้มันเอาคืนได้อีก อ่าฮะ ไม่ยากหรอกครับ อ่าฮะ มีตรงนี้ มีตรงนี้ อันนี้วิ่งมานี่เลยแล้วกัน รอดู เดี๋ยวก็รู้นะครับ หมามารอได้ด้วย มารอตรงนี้แล้วกัน หมาก็มารอตรงนี้แล้วกัน เทรบูเช่ตัวนี้วิ่งมารอตรงนี้แล้ว reinforce ไว้ก่อน ขึ้นทีละหนึ่งก็ยังโอเคครับ ดีครับ โอ้เสีย turn ไปเยอะนะ ตอนนี้ turn เท่าไหร่แล้ว turn สิบแปดแล้ว ไม่ได้ S แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก นี่เซชมา โอ้โห หายตัวเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย เฮ้ยเท่ว่ะ ชอบ แต่มันนิสัยไม่ดีในเกมนี้ เราต้องจัดการมัน เอายังเอาอีกหนึ่งตัว เออ มันยอมแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ย อืม มันน่าจะยอม จริงๆผมเอา trebuchet มาตั้งแถวๆนี้แล้วก็ยิง เอช คิว ให้พังเลยก็ได้นะ เอาตัวเนี้ยสร้าง Wild Growth ไว้ก่อนอะแล้วเอา trebuchet มายืนตรงนี้แล้วระดมยิง เฮ้ย ได้อยู่นะคุณผู้ชม เรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยืนตรงนี้พอดีเลยอะเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่ไอ้ตัวนี้ยืนอยู่อะ อันดับแรกนะครับ ขอ capture ก่อน ป้อมนี้ต้องเป็นของเราแล้ว จะได้สร้าง trebuchet ง่ายๆ แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้ยิงไอ้นี่ได้ใช่ไหม ดีมากเลยนะ ทหารดาบยึดเมืองได้นะครับ สร้าง Wild Growth เออ แล้ว trebuchet ระดมยิงเลยน่าจะง่ายครับ ง่ายมากๆเลยอะ ตัวนี้ขี่อะไรอยู่ไหมไม่มี ตัวนี้วิ่งเอาเอง ตัวนี้นักดาบหนึ่งตัว เออ เซชวิ่งทะลุได้ถึงแค่ตรงนั้น เออ ดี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 งั้นเราก็วิ่งตรงนี้ นักนูตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมเอาลงมาตรงนี้แล้วกัน เอ้ยเดี๋ยว ธนูตัวนี้วิ่งเอง ธนูตัวนี้ไม่วิ่งเอง แต่เดี๋ยวจะให้มันขึ้นรถ อย่างนี้ผมว่า เราน่าจะชนะนะ แต่ว่าต้องเอาทหารม้าหนีก่อน ทหารม้าหนีลงมา เอ๊ะ หรือว่าเราจะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ไง ก็กั้นตรงนี้ไง กั้นตรงนี้สี่จุด แล้วก็ห้าก็ข้างล่างหรือข้างบนก็ได้ ข้างล่างก็น่าจะดีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้เลือดน้อย เอาตัวเลือดน้อยไปยืนนี่ แล้วเดี๋ยวตัวนี้ต้องมายืนตรงนี้ ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เอาตัวทหารม้าหนีออกมา reinforce ซะหน่อย ตัวนี้พังไหมเนี่ย ไม่พัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต้องถอยมาอีกหนึ่ง ได้ ไม่มีปัญหา ตัวนี้ก็ วิ่งกลับลงมา เออ ไม่ได้ไม่ต้องวิ่งมา Wild Growth ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เอาตรงไหนดี เอาข้างล่างแล้วกัน เดี๋ยวมันมาทำลาย นี่เลย
Nature will claim you.
เออ นี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ วางกับดักศัตรูไว้แล้วเดี๋ยวเราจะระดมยิงป้อม หนึ่ง สอง สาม เอ้า นับผิดเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้า เฮ้ย เอาละเว้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวเราอยู่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออว่า เรานับย้อนแล้วนับผิดไง ไม่เผื่อช่องไง สวยแล้ว ตัวนี้ยิงไม่คุ้มเลย เอาเถอะ ไม่เป็นไร ไหนเซช พยายามขึ้นเขามานะ เขารู้ว่าโดนกับดักขวางแล้วไง เขาพยายามจะขึ้นมา เดี๋ยวทีนี้เราจะดูครับว่า กรณีนี้ถ้ายิง เอช คิว เลยหรือว่ายิงเซชตัวไหนดีกว่ากัน แต่ผมคิดว่ายิง เอช คิว น่าจะดีกว่านะ มันทำลายสิ่งก่อสร้างได้เยอะไง turn ยี่สิบเนี่ย โอ้โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันต้องอย่างเงี้ย เจ็ดสิบเก้าเงี้ย หรือว่าสองตัวชนะเลยเนี่ย เฮ้ย ถ้า position ดีๆ เมื่อกี้สองตัวบ้านพังเลยนะ แต่นี้ก็พังเหมือนกันคุณผู้ชม แต่ว่า เราอยากจะสร้าง trebuchet ที่บ้านนี้เขาด้วยอ่ะ ที่ตรงนี้ของเขาด้วย <laughs> เออ เอาเลยครับ ขอแค่สองครั้งเองนี่หว่า จบ ทำลายฐานนะครับ
<sighs>
ในที่สุด เราก็สามารถสิ้นสุดเรื่องราวร้ายๆได้แล้ว
Sedge.
เซช เจ้าทำให้ข้าเสียใจนะเนี่ย หลังจากที่ข้าได้ให้โอกาสเจ้ามาหลายต่อหลายครั้งแล้วเนี่ย ความเชื่อใจของข้ามันก็
That's enough.
ข้าเชื่อว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้นะ แต่ว่าเจ้าก็ตัดโอกาสในการไถ่บาปของตัวเองไป
Uh.
ข้าเป็นคนโง่เองที่เคยเชื่อว่าเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ จงออกไปจากที่นี่ซะเซจ เราไม่ต้อนรับเจ้าในฟลอรันอีกต่อไป เซจ เซจไปก็ได้
Watch your step.
แต่กรีนฟิงเกอร์ต้องระวังให้ดีล่ะ และแน่นอนว่าเพื่อนๆของเจ้าด้วย เพื่อนๆที่มาจากเมืองเชอรี่สโตนไงล่ะ
Such a waste.
เฮ้ย เปล่าประโยชน์จังเลยนะครับโอรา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  <laughs> เออ โอเคครับคุณผู้ชม rank C ช่างมันเถอะนะครับ คุณสามารถเล่น Green Finger ได้แล้วที่ Arcade ได้เลย คุณปลดล็อกเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเซจ คือผมเน้นแบบปลอดภัยไว้ก่อนอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ทันภารกิจที่เขาตั้งไว้ ก็เลยได้แค่ดาวเดียวอะไรเงี้ยเนาะ อาจจะต้อง aggressive ก้าวร้าวมากขึ้นกว่านี้หน่อย แต่ก็โอเค ได้รู้ว่าเทบูเช่มันทำลายล้างสูงมากจริงๆนะ ต้องระวัง